find my way back to you until you make amends with the demons you've been through and i can't regret leaving you alone until you find your way back home Don't let me drown ไปดีเมื่อนี้เฮาสิพาทานมาเบิ่งภาพไฮไลท์ในการตึกป่าอยู่ที่บ้านวังบานของทานปู่ทานจอดและก็อีคิวเฮาไปเบิ่งภาพมันมันกัน่ะมาติดตามสมและเบิ่งกันต่อไปเยอเท่เาไส้ตัวนี้เฮาไส้อยู่2อ,อย่างเนาะก็คือสปูนไดานามิกสปูนของสยามสปูนและก็ป๊อปเปอร์อสองตกะมีความคาดหวัง ว่าสิได้เห็นในมื่อนี่ให้กำลังใจและติดตามชมกันต่อไปเด้เอเรามาเริ่มจากทานปู่สะกอนหลังจากที่ไม้มันปั้นมือมาหลายปีเกิดที่ว่าทริปนี้เป็นทริปที่ต่อเติมฝันของทานปู่ได้สําเร็จอุ๊นั่นแหละบาดิตั้งขึ้นตั้งคนขึ้นอออเอาแล้วเอาแล้วมาดิเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว,ล,วลงนล้ำด้วยไอ้ปู่ลงน้ำเลย สูบมันอยูน่น้านั่นแไอ้ไอ้ตัง้งคันไว้ตัง้งคันไว้ตั้งคันไว้สุดยอดเลยบ้านนี้เออสุดยอดอือยิงออกมายิงออกมาตั้งคันไว้ตัง้งคันไว้อืออืออือเออป้ดใส,ส่เดียวกันเลยปูขนาดเดียวกันเลยอืโอโห พยายามอยู่สองสามมือโดดจนได้ดึงกักมาดึงกักมาโมโโมีรถโมมีรถเข่าเต็มเต็มปลาเนี่ยล่ะโมมีรถไอ้ปูุ๊กเยวะค้า ีสุดยอดสุดยอดสุดยอดจับกั้ไไปนี่จับทั้งไปโอเคก็ไปก็เป็นการโซสเต็ปของทานจอดทานจอดก็ถือว่าเป็นนักตึกป่าอีกท่านหนึ่งจากนครจับปาซัก ที่มีความใฝ่ฝันที่อยากพิสิทปากกังเอาจอดนั่นแหละบานนี้เอาตั้งกันขึ้นเฮ้ยมึงก่อนมึงก่อนโตใหญ่ได้จอดใหญ่ได้จอดใหญ่ได้จอดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสุดเลยบานนี้ใหญ่จอดใหญ่อุ่นบิ๊กเลย ดกลยดึกเลยดึงขึ้นมาดึงมาดึงขึ้นมาดึงมาดึงขึ้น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 มาดปงอ้าดึมาดึึนดงปดึงข้ข้นาดึง้นดึงข้นมาดึขมากข้าดึงางขาขาดดีดดดีดข้ามา

để này đúng, để mà ăn tiền mà ăn tiền được con món ăn tuyền món ăn tuyền món ăn tuyền món ăn mà, đến mà, đến mà. ต้้้งไวฐานสุดท้ายเนาะนั่นก็คือฐานอีคิวที่ว่าเป็นอีกผู้หนึ่งที่ลหลายหายทริปที่ข้าพเจ้าไปกันให้ความสนใจแต่ด้วยเวลาและกระยาทางต่างๆก็บที่ว่าคาดการไปแต่ว่าทริปนี้สำเร็จ นั่นแหละตั้งไว้สุดยอดเลยพะนี่นั่นแหละยังมันมีรถนั่นแหละเจ่งเลยให้จอดเอาขีมไม้จอดจอดขีมมาตั้งคันไว้ตั้งไวตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไวตั้งไวลายนะลายลายละลายถึงแล้ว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 มันจะขึ้นสุดยอดจอดเอาคันมาเอาขี้ไม้จอดบพะนี่มาไงเลย อ่ะสูมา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 กพูดพูดคุณนะสูมาสูมาสูมาโอ้โหบิ๊กบิ๊กเลยบิ๊กบิ๊กเลยบิ๊กเลยบิ๊กเลยบิ๊กบิ๊กเลยบวดปิดหวังอ่าผิดหวังลายใหม่ได้ลายนี่นะลายใหม่ได้นี่ลายใหม่เ้ยหม่ลายใหม่เยีรใหม่อ่าสุดยอดสุดยอดดึงเข้ามาดึงเข้ามา ดึนเข้ามาเอาคีมมาจอดคีมมาคีมมาพี่เลยเอาคีมกับอันคิปเปอร์เด้ออเคีมคิปเปอร์มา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 อันละดึงเข้ามาอยู่กระเป๋าข่อย่นละกระเป๋าสีแดงมาดึงเข้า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 มาบอกไปคิวบอกไปพอแล้วหยุดหันแล้ว บอไปมีแต่ดึงปลาเข้ามาหันมีแต่ดึงปลาเข้ามาไอจ๊อดหอยไว้ไว้มามาอาอาเอจ๊อดทายหนีต่อทายนีต่ออานต่อดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามา คือว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่สำหรับสามพานในการที่จะไปเยือนทินนักล่านั่นก็คือปาาขังหรือว่าป่ากังหรือว่าศาสตร์น้ำจืดนั่นเองแต่จะลืมอ o t หาว่าทางผสมทางบ้านท่านใดสนใจในการที่จะพิสิทธินักล่า ของสายน้ำดังก่กาวนี้จะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้สำหรับวันนี้สบายดี